เก็บภาพบรรยากาศ เหมือนกับ โดนลงโทษอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เหมือนกับเป็นทาสนี่แหละครับ ผมก็ไม่ ทราบเหมือนกันครับ สมัยก่อนกับสมัยนี้มันแตกต่างกันครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางถ่ายทำให้ดูนะครับลูกหลานพูดอะไรไม่ดีไม่อะไรไม่ถูกต้องก็ ขอขมานะอย่าถือจะโกรธลูกเต้าเลยลูกช้างพาลีวิทยาพาลี มาถ่ายทำวิดีโอ ให้ดูให้คนรุ่นหลังหรือคนรุ่นใหม่ดูอยู่กวางอยู่ไกลที่เขาไม่เห็น ขอโทษเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยเอามาถ่ายให้เบิ่ง ผู้อยู่กวางอยู่ไกล วันนี้ส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าลงเรือแล้วก็ถือโอกาส มาถ่ายวิดีโอให้คน รุ่นหลังดูให้พี่น้องดูด้วยครับ ผมเกิดมาก็เพิ่งเจอนี่แหละเพิ่งมาเห็นนี่แหละโอ้วัดประวัติศาสตร์ เขามาถ่ายทำละครมาถ่ายหนัง เยอะมากครับผม อ๋อเป็นทาสเป็นทาสครับ ชีวิตปางก่อนกับชีวิตปางนี่มันต่างกันนะครับ มีนักโทษ มีอะไรเยอะแยะให้ดูให้ชมครับ ครับผม แต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกทาสหมดแล้วครับ อยู่วัดปางกุ้งนะครับ สมัยก่อนก็อาจจะ ดุดันไปหน่อยน่ากลัวไปหน่อยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ สมัยโบราณโบราณมาให้ดูครับ สิ่งไหนลูกพูดไม่ดีก็ขออภัยนะอย่าถือโกรธลูกหลานเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้พ่อแม่พี่น้องถ่ายให้ดู ถ้าเป็นกลางคืนโอ้ จะกล้ามาไหมนี่ครับ เป็นประวัติศาสตร์นะครับเนี่ย ผมเพิ่งได้เจอครับ ดูนะครับ เราคนแถวบ้านเราต่างจังหวัดอยู่ใกล้อยู่ไกลแถวอุบลแถวนู่นอะไรก็ได้ครับมาดู ไม่เคยเห็นไม่เคยได้มานี่ก็เก็บภาพบรรยากาศสมัยพอนึกได้เราได้เนาะครับเนาะ ว่าสมัยก่อนนั้นเป็นยังไง ไปเก็บภาพบรรยากาศดูให้ดูครับเขาปั้นหุ่นก็คงชีวิตจริงเลยแหละครับ ถ้าหุ่นเป็นอย่างนี้ชีวิตจริงก็คงจะเป็น แบบนี้นะครับ อาจจะ น่ากลัวหน่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ